ครับ สวัสดีครับ ครับในช่วงเย็นๆ มื้อนี้นะครับ ครับ ยังใส่ปุ๋ยทันแล้วนะพี่น้อง เมื่อวานก็มาใส่แล้วนะครับ ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง วานค่ำก่อนนะครับ วันนี้สอบเครื่องนะครับ สอบเครื่องนี่พี่น้อง นี่สอบเครื่องนี่นะครับ ครับ กับบรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเบิ่งฟ้าฝน <laughs> นะครับ ผมหยุดไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ว่าสิบ่มาดอกครับ พี่น้อง <laughs> ฟ้าฝนนะครับ ฟ้ามืดครับพี่น้อง ฟ้ามืดนะครับ ว่าสิบ่มาใส่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าฝนตกมาแฮงก็สิน้ำไหลลงนะครับ พัดปุ๋ยผมลงไปในสาเบิดครับ เบิ่งสถานการณ์แล้วพี่น้อง บ่คือนะครับ เบิดครับพี่น้อง เบิดเท่านี้ <laughs> ครับ เปลี่ยนเบิดแล้ว ฟ้าเปลี่ยน ฟ้าแจ้งเบิดแล้วครับ อันนี้แจ้งเบิดแล้ว มีฝั่งทางที่ผมให้เบิ่งมื้อสักครู่นี้นะครับ ฟ้ามืดตื้อๆ มืดนะครับ ตกแฮงครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ส่งปอกแปกปอกแปกนะครับ ว่ามันสิแฮง ว่ามันสิตกใส่ให้ปุ๋ยละลาย มิดอิงติ่งพี่น้อง <laughs> ช่วงประมาณตี 1 เข้าตี 2 ครับ ไปเรียบร้อยนะครับ มิดซีรีเลยครับ ครับ ช่วงประมาณ 4-5 โมงแลงนะครับ มื้อนี้นะครับ แดดแจ่มแดดจ้าเลยละนะครับ ฟ้าเปิดเบิดแล้ว หายเบิดแล้วนะครับ ฝั่งทางที่ตกที่ฟ้าหายเบิดแล้ว มีแต่ด้านทางทิศเหนือไปทางชุมแพนะครับ ทางชุมแพครับ ทางชุมแพ ทางชุมแพทางหนองเรือพี่น้อง ฟ้ามืดตึบเลยนะครับ ว่าจะให้มันแล้ว มันต้องเมื่อวานนี่แหละนะครับ บ่แล้วนะครับ มากับลูกสาวนะครับ เลยซึ่งย่านอยู่กับกล้วยกับหยัง ย่านงูย่านหยังนะครับ งู ก็เลยพะวะพะวงครับ ก็เลยบ่แล้วครับ ซึ่งลูกหญ้า หญ้าก็หลายนะครับ หญ้าดอกดาวกระจายครับพี่น้อง เต็มเลยครับ ต้องลกน้ำนะครับ ซึ่งไผคู่ปุ๋ยครับ ว่าจะเล็งนะครับ เล็งให้มันได้ เดี๋ยวมันจะกี่เดือนพี่น้อง เบิดหน้าฝนนะครับ สิเบิดหน้าฝนแล้ว นี่ก็เดือนกรกฎาแล้วนะครับ กลางเดือนกรกฎาแล้วนะครับพี่น้อง สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกาครับ พฤศจิกา ปลายพฤศจิกา ธันวา อีก 4-5 เดือนนะครับ มึกก็ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับ เดือนธันวาพี่น้อง เดือนธันวาครับ เอาเป็นเดือนต้นเดือนธันวาครับ เก็บเกี่ยว เริ่มตัด เริ่มหยังเข้าโรงงาน ซึ่งโรงงานก็อยู่บ่ไกลครับ ห่างจากนี่ประมาณ 10 กิโลครับ ของโรงงานของมิตรผลภูเวียงครับ ในอำเภอหนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง นะครับ หยุดชะงัก <laughs> ครับ เพราะว่านึกว่าแต่ว่ามันดับพี่น้อง ว่าแต่กล้องเมื่อกี้มันดับ มันบ่แม่นครับ <laughs> เพราะว่ามันดับ <coughs> ตัดไป นี่ครับ เหลืองๆ พี่น้อง เหลืองครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยครับ ส่วนที่ด้านข้างบนนะครับ ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ไปนะครับ นี่จากช่วงประมาณของสอบปุ๋ยนะครับ ที่ผมวางไว้เมื่อกี้นะครับ ยาวไปข้างในนะครับ วางทั้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้ก็ยังว่าบ่เหลือนะครับ แปลงข้างบนอีกครับช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่จากม้อนไปนะครับ ช่วงกลางแปลงนะครับ ไปประมาณแปลงข้างบนนะครับพี่น้อง 2 ไร่เหลือง เนื่องจากแล้งนะครับ แล้งเมื่อเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ เพิ่งฝนตกมาได้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนี่ละนะครับ กำลังเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งทางบนอีกพี่น้อง <laughs> ทางหนองเรือ ทางชุมแพนะครับ ครับ พี่น้อง มืดตึบๆ เลยคน ฟ้าฮ้องนะครับ ฟ้าฮ้อง กับบรรยากาศที่เย็นสบายนะครับ ช่วงเย็นๆ ช่วงแลงๆ มื้อนี้ก็ลมเย็นเย็นนะครับ มีลม แต่ว่าแดดก็ถือว่ามีลมอยู่นะครับ มื้อวานนี่บ่มีแดด แต่ว่าบ่มีลมพี่น้อง มื้อวานนี่เอ้า ออกไปในไฮ่อ้อยมิดจัดเลยนะครับ มื้อวานนี่ฮ้อนหลายนะครับ ไปทั้งลกหญ้าลกคาครับ หญ้าก็หลาย ดึงออก ถอดออกตากแดดไว้ครับ เพื่อให้มันมีเมล็ดแพร่ไปอีกนะครับ เดี๋ยวฤดูกาลหน้ายากคือเก่าพี่น้อง ยากที่จะมากินมาฆ่ามันคือเก่านะครับ ที่ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งแปลงอ้อยรอบๆ ทิศทางนะครับ นี่ครับ แปลงในเหลืองบ่พี่น้อง เหลือง <laughs> ครับ เห็นเหลืองๆ นะครับ 10 ไร่นะครับ รวมเบิดได้ 10 ไร่นะครับ 10 ไร่ แต่ด้านข้างๆ นี่หญ้าคานะครับ หญ้าหลายนะครับ เดี๋ยวรอผมว่างตอนไหนผมจะมาจัดการมันนะครับ เพราะว่าถ้าบ่นั้นมารออยู่บ่ได้นะครับ หญ้าคากับแพกับหญ้าอื่นอีก หญ้าหวายนะครับ หญ้าคากับหญ้าหวาย ก็หญ้าคาบ่ได้ครับ หญ้าหวายนะครับ ทรงสิตายยาก ต้องตายยาก ต้องใส่ยาเพิ่มอีก ผมว่าผมใส่หลายเลยนะครับ แต่ผมก็เสี่ยงว่าย้านอ้อยมันตายนะครับ แต่ว่าอ้อยก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมใส่เพิ่มอีกเป็นสองเท่านะครับ สองเท่า สามเท่า เพื่อที่กำจัดหญ้าหวาย หญ้าคา ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าอยู่ช่วงแดดพอดีกับช่วงข้าวนะครับ อยู่กับไฮ่นานะครับ พี่น้องนี่ครับ เป็นแปลงข้าวเพิ่นครับ อาศัยมื้อใดที่บ่ลมๆ นะครับ นิ่งๆ ครับ เพื่อจะมาขีดนะครับ หรือว่าลมไปทาง เข้ามาทางไฮ่อ้อยนะครับ เพื่อจะบ่ให้ปลิวมาใส่ข้าวเพิ่นนะครับ ของเพิ่นแฮงบ่เกิดอยู่ <laughs> แฮงบ่เกิดนะครับ อยู่ขีดของเพิ่นตายอีกครับ เพิ่นสองสามไฮ่นานะครับ บ่แม่นจักไฮ่นา หลายไฮ่นา หลายไฮ่อยู่ครับ บ่ค่อยเกิดนะครับ เพราะว่าตกแล้งพอดีครับ จังหวะที่มันฝนทิ้งช่วงพอดีนะครับ พี่น้อง เสียงฝนฟ้าฮ้องนะครับ <laughs> บ่ตกก็ถือว่าอุ่นใจพี่น้องเนาะ ถ้าไอ้ช่วงที่ฝนบ่ค่อยตกมาหรือฝนทิ้งช่วงนะครับ ช่วงแล้งๆ แน่นะครับ ได้ยินเสียงฟ้าฝนฮ้องนี่ก็ดีใจแล้ว <laughs> พี่น้องครับ ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องเด้อนะครับ ฝากอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ถ้าเป็นของเฟซบุ๊กแล้วก็กด See First พี่น้อง เพื่อ แล้วก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆ นะครับ ที่ผมเคยอัปโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง ไว้โอกาสหน้านะครับพี่น้องเนาะ ตามคลิปกันต่อไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมครูใหม่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ขอตัวนะครับ เพื่อที่ไปใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ เดี๋ยวฟ้าฝนหรือว่ามันค่ำก่อนนะครับ สิบ่แล้วคือเมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งเมื่อวาน มื้อนี้ทรงสิหญ้าหลายกว่าเมื่อวานพี่น้อง มันแถวๆ ทางนี้ <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ